ตัวนี้เป็นผักชนิดหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผัก เพราะว่าด้วยตัวเขานะครับมีคุณค่าทางโภชนาการนะครับในเรื่องของสารอาหารสูงมากนะครับ นั่นก็คือคะน้าเคล แต่ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการปลูกแบบ ไม่ใช่ปกตินะครับ โดยปกติเขาจะปลูกโดยการใช้เมล็ดนะครับ เช่นแตงโมตรงนี้ก็จะเป็นใช้เมล็ดนะครับ รวมไปถึงเมลอนต้นนี้ด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยทำไมจึงทำได้นะครับ แล้วทำยังไง เดี๋ยวไปดู วิธีปกติก่อนนั่นคือการเพาะเมล็ดนะครับ นี่คือการปลูกคะน้าเคลนะครับ ปกติก็คือจะใช้เป็นเมล็ด เมล็ดจะมีลักษณะกลมเล็กนะครับ เหมือน พวกคะน้า พวกผักกาดขาว พวกกระหล่ำปีนะครับ แต่ถ้าออกใบจริงมาก็จะเป็นใบที่เรียกว่า เป็นต้นเคลเลย ส่วนตรงนี้เป็นกระหล่ำปีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกๆของต้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ คือจะได้ประมาณเยอะมากเป็น10ต้นเลยนะครับ เนี่ย หน้าตาเหมือนกันเด้เลยนะครับ นี่เลยครับต้นแม่เขาอยู่ตรงนี้ ส่วนต้นลูกเขาเมื่อต้นคลิปให้เห็นก็คือต้นพวกนั้นนะครับ ที่จากต้นเล็กๆนะครับ โตเจริญเติบโตมาเขียวมากนะครับ นี่คือต้นแม่ ต้นแม่ตรงนี้อายุได้ประมาณเป็นปีแล้วนะครับ ทีนี้เวลาที่ผมจะใช้การขยายพันธุ์นะครับ เราจะขยายพันธุ์ด้วยการนำกิ่งพันธุ์นะครับมา แต่ไม่ต้องคิดว่าเขาจะตายหรือ ไม่เป็นไรนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้อย่างที่หลักฐานที่พาไปดู ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้แล้วก็พวกอื่นๆด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกที่ปลูกในแปลง2ต้นนะครับ แล้วก็แบ่งให้คนอื่นไปปลูกนะครับ ได้เป็น10กิ่งแล้วนะครับ และหลังจากหักไปนะครับ นี้จะมีตัวอย่างให้ดูเลย เนี่ยผมหักไปชำนะครับ ก่อนหน้านี้ จะมีกิ่งแขนงซึ่งออกมาใหม่ ซึ่งสามารถปักชำได้อีกนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนต้นแม่เลย ยิ่งใครมีต้นคะน้าเคลที่เรียกว่าสวยๆนะครับ ต้นเคลสวยๆไม่ว่าจะเป็นสีม่วงใบหงิกน้อยหงิกมากนะครับ มันจะ สามารถนะครับคงตามแม่พันธุ์ได้นะครับ โดยไม่กลายพันธุ์เลยวิธีนี้นะครับ แล้วทำยังไงมันถึงจะติด 100% นะครับ ต้นเคลของผมเนี่ย อายุเยอะแล้ว แล้วก็มีหลายกิ่งแล้ว แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่า ลักษณะที่อยู่กับยอดเนี่ยยังเขียวมันจะไม่ได้ดำมากนะครับ เพราะว่า สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ รวมไปถึงการหักเนี่ยสมมุติว่ามันมี เหลือกิ่งอยู่2กิ่งเนี่ยให้เราหักไปอีก1กิ่ง แต่เก็บนะครับไว้1กิ่งแน่ๆที่จะสามารถสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อหาอาหาร แล้วก็จะแบ่งอาหารมาให้ต้น ไม่ใช่นะฮะขออภัยกิ่งแขนงเนี่ยให้เขาเจริญเติบโตได้เร็ว ถ้าคุณไปหักหมดนะครับ แล้วการดูดน้ำไม่สัมพันธ์กันกับการหาอาหารนะครับ หรือเราลดน้ำเยอะไปเมื่อไหร่เนี่ย พวกกิ่งพวกนี้มันไม่สามารถนะครับสังเคราะห์แสงได้ดี พวกกิ่งเล็กๆนะ มันอาจจะเน่า ยังไงคุณก็ต้อง ปล่อยกิ่งแม่นะครับ ไว้1กิ่งแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็จะพาไปดูกิ่งที่ผมปักชำก่อนหน้านี้นะครับ เพียงไม่กี่วันก็เริ่มงอกรากแหละ ให้เราเด็ดนะครับใบออก ให้เหลือไว้เพียงไม่กี่ใบนะครับส่วนใบที่เราเด็ดออกเราสามารถนำไปผัดน้ำมันหอยนำไปปั่นได้แล้วแต่เมนูที่คุณผู้ชมชื่นชอบเนาะ นะครับให้เหลือประมาณนี้ โอเค กรอบมากนะฮะถ้าให้ดีก็ใช้มือเนาไปก่อน แต่คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับมันง่ายมาก ครั้งแรกนะครับเท่านั้นนะที่รดน้ำเปล่าเยอะๆได้นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะคุมความชื้นให้ถ้าชื้นอยู่ไม่ต้องรดน้ำนะครับก็อาจจะ 1-2 วันเพราะว่าสถานที่เก็บของเราจะไม่ใช่โล่งแจ้งแบบนี้ นะฮะเราจะเก็บไว้ในที่เรียกว่าโดนแสง พลางๆหรือใต้ชายคาบ้านหรือผมจะวางไว้แบบนี้ก็จะได้เหมือนกันก็คือตามร่มเงาของต้นไม้แบบนี้นะฮะ ก็ได้ก็คือห้ามโดนแสงแดดเต็มๆมันจะดีมากๆนะครับแต่ในกรณีที่โดนแสงแดดได้ที่ผมไปปักไว้ในพืชที่ผมปลูก 2 รูปแบบพาไปดูให้หมดเลยครับวันนี้ครับไปดูกันครับ นี่เลยครับก่อนอันนี้ผมจะปลูกสวิตชาร์จด้วยการหยอดเมล็ดลงไปก่อนนะครับและผมก็หักจากตรงนี้แหละนะครับเนี่ยปุ๊บแล้วก็มาปักชำตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะโดนแดดประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับ แต่คุณเห็นผู้ชมเห็นไหมครับระบบรากนะครับ ตอนนี้ งอกมาแล้วนะครับ และไม่ได้งอกน้อยๆนะงอกเต็มเลย นะครับนี่เห็นไหมฮะ ระบบรากนะครับขาวๆรอบบริเวณรากออกดีมากๆนะครับจะเดินเติบโตได้ง่ายมากๆก็1ส่วนก็คือเราทำถูกวิธี2ก็คือไอ้พวกเนี้ยผมจะให้น้ำหมักปลาทะเลผสมเนี่ยอย่างน้อยนิดนะครับอย่างเช่นถ้าต้นเล็กประมาณนี้ผมจะให้เริ่มต้นก็คือครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรผสมใส่บัวรดน้ำเนี่ยบัวรดน้ำผมมีขนาด8ลิตรนะครับแบบตรงโน้นนะฮะผมจะใส่4ช้อนโต๊ะ แต่ถ้ามันโตมากๆแล้วนะครับเราเพิ่มมาเป็น8ช้อนโต๊ะต่อน้ำ8ลิตรก็คือ1ลิตรนะใช้1ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวพาไปดูอีกมีอีกนะครับตรงนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมปักชำไว้ตรงใต้ร่มไม้นะครับตรงนี้แทบไม่โดนแดดเลย นะฮะแล้วก็ปักชำเพิ่งปักชำไปไม่นานตรงนี้ยังนานกว่าประมาณ 5-7 วันนะครับแต่ตัวนี้เพิ่งปักชำไปได้ไม่นาน ราวๆ2สัปดาห์ไม่เกิน3สัปดาห์แน่นอนนะครับ ดูก่อนว่าจะมีรากโอ้โหพี่น้อง ถ้าเราทำถูกวิธีนะครับ ระบบรากนะ เนี่ยผมจะสะบัดให้นิดนึงนะผมไม่อยากให้รากหมดเพราะว่าผมจะเอาไปปักชำต่อ ระบบรากนะครับขึ้นรอบๆโคนต้นหมดเลย นะฮะ วิธีนี้จึงสามารถทำได้จริงและสามารถปลูกเคลในเรียกว่าการปักชำเนี่ย ใครที่มีพันธุ์ดีๆนะครับพันธุ์แพงๆเนี่ยคุณทำวิธีนี้ได้เลยนะครับเจริญเติบโตขึ้นมามันมีกิ่งเดียวอยู่แล้วคุณยอมตัดใจนะครับหนึ่งกิ่งแรกหักแล้วมันจะแตกเป็น2เป็น3กิ่งแล้วเราก็นำนะครับ มาปักชำนะครับพัฒนาขายไม่ว่าจะทำไว้ขายทำไว้กินนะครับขายไม่ขายต้นนะครับต้นพันธุ์หรือว่าทำไว้กินแล้วคุณก็จะมีตลอดไปนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เมล็ดเลยครับวิธีนี้ทำได้จริงแล้วก็ระบบรากงอกดีมากๆครับเคลนะครับราชินีแห่งผักวิธีนี้ก็สามารถทำได้จริงคุณสามารถนำไปทำเองที่บ้านได้ทุกบ้านจะชำใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะครับไป create งานของคุณเองนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนผมปอน Farming Thailand บ๊ายบายสวัสดีครับ